กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักงาน DIY ทุกท่านครับ วันนี้ผมพามารู้จักโปรแกรมตัดต่อวิดีโอผ่านมือถือนะครับ ง่ายๆ แบบไม่มีลายน้ำนะครับ ฟรีๆกันไปเลย โปรแกรมชื่อว่า YouCut Editor นะครับแต่สำหรับท่านไหนที่ใช้แล้วรู้สึกว่าอยากได้เป็นโปรก็ผมลองคลิกให้ดูก่อนนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เลือกนะครับ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ซื้อครั้งเดียวก็ 400 บาท ถ้ารายปีก็ปีละ 150 ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันสร้างโปรเจกต์กันเลยนะครับ โอเค กดที่ปุ่มบวกนะครับ เสร็จแล้วเลือกโปรเจกต์ใหม่นะครับ จากนั้นให้เราเลือกวิดีโอต้นฉบับที่เราต้องการนำไปตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกสัก 3-4 คลิปแล้วกันนะครับ หลังจากเราได้วิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม next หรือว่าปุ่มชี้มาทางขวาสีส้มๆ ด้านนี้นะครับ คลิกเข้าไป คลิปต้นฉบับนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ใน โปรเจกต์เราที่เราจะทำการตัดต่อนะครับ เครื่องมือจะอยู่ด้านล่างนะครับ เครื่องมือหลักๆ ก็มีแค่นี้เองครับ ก็มีรูปกรรไกรคือตัดต่อเพลงก็คือเพิ่มเพลง background music เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวกรองก็เป็นพวกแสงสีต่างๆนะครับ ที่เราอยากย้อมสีเปลี่ยนโทนสีของวิดีโอนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็เอฟเฟกก็คือลูกเล่นต่างๆนะครับ เราใช้ได้ในส่วนที่ไม่เขียนว่า Pro นะครับ ถ้า Pro คือต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ให้เลือกก็มีหลายหมวดหมู่นะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากแทรกสติกเกอร์น่ารักน่ารักในวิดีโอก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ เสร็จแล้วก็จะมีในการปรับของส่วน speed ของวิดีโอนะครับ มีให้ได้ถึง 100x เลยนะครับ คือเร็วมากนะครับ 1x 2x อะไรเงี้ยฮะ คือ เขาก็จะให้เรา preview ให้เราดูก่อนนะครับ ว่าเราจะเอาเร็วขนาดไหนนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นรูปของ background นะครับ ว่าเราจะทำวิดีโอเฟรมขนาดไหน เราจะใช้ background เป็นสีดำสีอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมรายละเอียดเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเฟรมนี้แล้วกันนะครับ ผมจะทำเป็นวิดีโอ YouTube 16:9 นะครับ ผมก็เลือกเป็น 16:9 เสร็จแล้ว ก็ย่อขยายวิดีโอนะครับ เพื่อให้เราเห็น background เห็นไหมฮะ ในส่วนของ background เนี่ย ถ้าเราไม่ได้เลือกอะไรนะครับ สีเขาจะย้อมเป็นสีที่เป็นแบบโทนเดียวกับวิดีโอเรานะครับ เป็นแบบเบลอๆ ถ้าเราอยากให้วิดีโอเราชัดเจนขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ผมจะให้มันเป็นสีดำไปเลย อย่างเงี้ยครับ ก็จะกลายเป็น background สีดำ เพื่อที่ว่าเราอาจจะต้องการพิมพ์ข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ยตรงฝั่งขวานะครับ ให้มันโดดเด่นชัดขึ้นมา ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของบันทึกเสียงนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเรามีอุปกรณ์บันทึกอยากจะพากย์เสียงเพิ่มเข้าไปก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ปริมาณเสียง ส่วนนี้อาจจะต้องมาที่คลิปแล้วก็ค่อยตั้งเอานะครับ ว่าจะเอาเสียง ดังขนาดไหนหรือเบาแค่ไหน tool ต่อไปคือเป็นการ split ก็คือการแยกวิดีโอนะครับ ออกเป็น 2 ไฟล์นะครับสำหรับเครื่องมือต่อไปนะครับ ก็เกี่ยวกับการ flip ภาพ การหมุนภาพ การพลิกด้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะครับ เราต้องการหมุนแล้วก็แค่คลิกนะครับ มันก็จะหมุนทีละ 90 องศานะครับ แล้วก็การพลิกด้านก็คือจากซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายนะครับ อันนี้ไม่มีอะไร ตัด crop ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการวิดีโอให้มัน เล็กลงหรือให้ซูมเข้าไปตรงจุดนี้นะครับเราก็เลือก สเกลก่อนนะครับแล้วก็เลือก crop ไปผมอยาก crop มาตรงขนมปังตรงนี้นะครับก็สามารถ crop ได้แล้วคลิก แบบนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดภาพอาจจะแตกหรืออะไรอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับไฟล์ต้นฉบับของกล้องเรานะครับขั้นตอนการตัดนะครับเรามาเริ่มกันเลยยกตัวอย่างเช่นวิดีโอแรกนะครับจะเป็นวิดีโอส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้เครื่องมือที่ผมใช้หลักๆก็จะเป็น split เอานะครับเวลาผมต้องการตัดต่อผมลอง play ดูก่อนนะครับ play อันนี้คือช็อตแรกเราจะเอาถึงแค่ตรงนี้ครับกดหยุดครับ เสร็จแล้วก็ดึงมาค่ะแล้วก็กด split เพื่อให้แยกวิดีโอเป็น2ชิ้นนะครับแล้วก็ ผมจะเอาแค่ตอนต้นกับตอนท้ายนะครับโอเค ผมก็ split อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกลบได้ส่วนที่เราไม่เอาคือตรงกลางใช่ไหมครับแล้วก็กดตรงกลางแล้วกดรูปถังขยะการลบก็ลบครับวิดีโอ2ชิ้นนี้นะครับคือเรื่องราวเดียวกันแต่ว่ามันตัดต่อกันเนาะก็จะเป็นแบบนี้ ถึงตรงนี้จบครับ ก็ เป็นการย่อวิดีโอให้สั้นลงนะครับตามเนื้อหาที่เราต้องการส่วนที่2นะครับ ตัวกรองนะครับหรือสีนะครับผมต้องการให้สีมันเข้มหรือต้องการให้สีออกโทนอบอุ่นหรืออะไรเงี้ยนะผมก็เลือกไปได้นี่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกโทนไหนผมเอา warm แล้วกันครับผมก็เลือกไป โทนนี้วิดีโอนี้ก็จะออกสีโทนอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงนะครับแต่ส่วนนี้เราไม่ได้เลือกเพราะว่าเราแยกไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นโทนเดิมอยู่นะครับถ้าเราต้องการให้โทนเดียวกันเราก็จำโทนเมื่อกี้แล้วเราก็เลือกไปนะครับบอกเหมือนกันแล้วก็กดถูก แค่นี้ครับ2วิดีโอนี้ก็จะได้เป็นวิดีโอที่เราทำเสร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับ เรื่องของผลกระทบนะครับตอนนี้ตอนที่เราแบบคั่วไข่อยู่นะฮะเราอยากให้มันมีลูกเล่นดิ้นดิ้นหรืออะไรเงี้ยนะครับก็คลิกที่ผลกระทบนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆลองดูนะครับมันก็จะมีหลายอันนะครับแล้วแต่ว่าจะให้เป็นสีหรือจะให้มีสัญญาณรบกวนเดี๋ยวผมลองเลือกสักอันแล้วกันเอาตัวนี้แล้วกัน วิธีใช้ก็คือคลิก จิ้มค้างไว้นะครับ อันนี้มันจะเหมือนกับเอฟเฟกต์ซูมเข้าซูมออกนะครับ ผมจิ้มค้างไว้ก็จะได้ผลประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับผลของเอฟเฟกต์ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับลองคลิก preview เล่นดูนะครับก็จะกดแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบซูมเข้าซูมออกนะครับแบบส่วนถัดมานะครับ เวลาเรา พวกเอฟเฟกต์เสร็จก็จะมีตัวหนังสือยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะพิมพ์แบบ ตรงนี้ละกันเป็น title นะครับก็คลิกที่ฟอนต์ได้เลย รูปตัวหนังสือแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ นี้นะฮะสมมุติเฉยๆ ผมก็ลากมาว่าจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้แล้วก็เลือกฟอนต์ได้ ถ้าเป็นฟอนต์ไทยนะครับนิดนึงนะครับมันจะไม่มีผลอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นฟอนต์อังกฤษนะครับก็ จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แต่ถ้าเราซื้อก็อาจจะได้ดีกว่านี้ผมเอาฟอนต์นี้แหละครับเปลี่ยนสีได้นะครับ ให้ลูกเล่นฟอนต์แบบ ออกมาแบบไหนได้แวบขึ้นมาหรือว่า นี่ครับให้ซูมหรือว่าให้ไหลจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายสไลด์มาได้ผมเอาตัวนี้ข้างบนก็จะโชว์นะครับไทม์ไลน์ว่า คำว่าปิ้งขนมปังเนี่ยจะขึ้นมาตอนไหนนะครับอันนี้ก็ง่ายๆไม่มีอะไรเผื่อเพื่อนๆจะเอาไปเป็นลูกเล่นสำหรับวิดีโอนะครับโอเค จบส่วนนี้ไปนะครับถัดมานะครับก็ คลิกที่วิดีโอที่เราจะไปต่อนะครับอันนี้เป็นกาน้ำผม test ดูนะครับ ตัวนี้ผมจะทำอะไรกับมันดี ตัวนี้มันก็จะเป็นซูมแล้วก็ข้างหลังเป็นดอกซากุระนะครับพญาเสือโคร่งเนาะอันนี้น่าจะต้องช้าๆเนาะ ผมเอาช้าๆแล้วกันนะครับปรับแบบให้ slow ไปเลย คลิกดูนะครับโอเคแบบต้มกาน้ำเห็นไหมครับควันไฟก็จะสวยกว่าเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้มันจะดิ้นๆหน่อย โอเคแบบนี้ได้ผมว่า feel นี้ได้ทีนี้ถ้ามันยาวไปนะครับเราก็แค่ split มันเหมือนเครื่องมือแรกเมื่อกี้นะครับกด split แยกไปแล้วครับ แล้วก็เอาไปเอาที่เฟรมสุดท้ายไปเลยนี่ครับที่ควันเยอะๆแล้วกันผมเอาเฟรมนี้นะครับ ที่มันเดือดแล้วผม split ออกนะครับแล้วก็ตัดตรงกลางนะครับ ตัดตรงกลางลบ แค่นี้เองครับผมก็จะได้วิดีโอที่ต้องการแบบ slow motion แล้วก็ได้เวลาตามที่เราต้องการนะครับสำหรับ tool ต่อไปนะครับเกี่ยวกับเสียงเพลงนะครับ music นะครับเราก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับเพื่อนๆกดที่เพลง เขาก็จะมีเพลงให้เรานะครับเลือกเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าเราจะเอาเพลงอะไรหรือจะเอาเพลงในเครื่องเราก็ได้นะครับถ้าเรามีเนาะ แล้วก็พวกเสียงเทคนิคพิเศษเสียงกระดิ่งเสียงพวกนี้นะครับก็เสียงตลกอะไรพวกนี้ก็มีนะฮะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาตรงไหนเนาะก็ สามารถ เอามาเป็นเพลง background เบาๆเราได้ผมเลือกเป็นเขาจะบอกนะครับว่าเสียงนี้ฟรีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็เลือกได้ผมเลือกนี้ละผมไม่ฟังละโอเคมาแล้วครับหลังจากที่เราได้เสียงนะครับเห็นไหมฮะเราใช้ฟรีเขาก็จะมีโฆษณาขึ้นมากวนใจเราบ้างนะครับก็ปิดไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีเพลงที่มันจะอยู่บนไทม์ไลน์เราสุดตรงไหนครับสมมติว่าโอเค มันเกินเฟรมวิดีโอเรานะครับผมจะเอาให้เสียงปิดแค่ตรงนี้ก็การตัดเสียงหรืออะไรพวกนี้คือเหมือนตัดวิดีโอเลยนะครับกด split แล้วก็กดส่วนที่ไม่เอาออกไปแล้วก็กดถังขยะนะครับ โอเค ก็ส่วนนี้เป็นการใส่เสียงนะครับ ง่ายๆไม่มีอะไร แล้วก็วิดีโอที่เราเลือกนะครับสมมุติว่าเฟรมนี้เราต้องการซ้ำ2รอบ3รอบนะครับเราก็แค่เลือกคำสั่งทำสำเนาครับแล้วก็วาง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  ก็จะได้ช็อตเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาแบบนี้นะครับ ก็ tool หลักๆมีประมาณนี้นะครับมาต่อกันอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับก็เป็นตัว video transition นะครับตัวเปลี่ยนผ่านวิดีโอนะครับเพื่อนๆจะเห็นสีขาวๆนะครับที่อยู่ระหว่างกลางนะครับให้เราคลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะมีลูกเล่นให้เลือกนะครับลองคลิกเลย อันนี้ เขาก็จะเปลี่ยนผ่านเป็นสีดำเดี๋ยวผมเอาที่มันเห็นชัดๆแล้วกัน แบบนี้แล้วกันนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแบบนี้ครับเลื่อนสไลด์เข้าซ้ายขวาแล้วแต่เราชอบนะครับอันนี้ไม่มีข้อกำหนดตายตัวก็มีเยอะมากครับ ยกเว้นตัวโปรเราจะใช้ไม่ได้แต่ถ้าตัวธรรมดาเราใช้ได้หมดครับ ตัวนี้เนี่ยครับเหมือนหมุนผมลองเอาตัวนี้แล้วกันเนี่ยครับเขาก็จะมีพอเลือกเสร็จก็จะมีสัญลักษณ์เหมือนกับ Infinity เหมือนค่อยๆอะครับก็แบบนี้ จริงๆเมื่อกี้เราสามารถเลือกให้ทั้งวิดีโอเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับสัญลักษณ์ติ๊กถูก ขวาคือวิดีโอเดียว ซ้ายคือทุกวิดีโอครับตอนนี้ทุกคลิปถูกเปลี่ยนเป็นแบบนี้เมื่อกี้นะครับผมลอง play อีกทีนะครับเมื่อกี้ผมต้องกด enter ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนี่ครับทุกคลิปก็จะ transition แบบเดียวกันนะครับ โอเคค่อยๆดูไปครับโอเคเรียบร้อยครับหลังจากที่เราได้วิดีโอที่เราต้องการแบบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับก็ให้เรากดปุ่มบันทึกนะครับเขาก็จะบอกรายละเอียดว่าไฟล์ที่จะได้มีขนาดเท่าไหร่นะครับก็คุณภาพสูงปานกลางต่ำนะครับเอาสูงไปเลยกดบันทึกนะครับ สักครู่โปรแกรมก็จะประมวลผลนะครับทีนี้เราใช้แบบฟรีนะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างนะครับก็เป็นธรรมดานะครับก็กดปิดไป ตอนนี้ก็รอจนเปอร์เซ็นต์มันขึ้นครบ 100% นะครับเราก็จะได้คลิปที่เราทำขึ้นมาเมื่อกี้นะครับสามารถเอาไปใช้ต่อได้ไปถ่ายท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับตัดเป็นคลิปเล็กๆลง Facebook ลง YouTube หรือว่าเก็บไว้ดูเองส่งให้เพื่อนส่งทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับส่งเป็นคลิปสั้นๆวันนี้ก็ผมก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายวิดีโอที่เราลองทำเล่นกันเมื่อกี้นะครับไว้ท้ายคลิปแล้วกันหลังจากที่เราทำโปรเจกต์เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผลงานเราจะอยู่ในแกลเลอรี่นะครับแล้วก็โฟลเดอร์ของวิดีโอ YouCut เลยนะครับ ก็จะมีไฟล์ล่าสุดที่เราตัดต่อนะครับก็คือตัวนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับเราลอง play ดูตัวอย่างนะครับตรงนี้ผมอาจจะไม่เปิดเสียงนะครับกลัวเรื่องลิขสิทธิ์เสียงโอเค ก็ภาพผลงานที่เราได้นะครับเอฟเฟกต์ต่างๆที่เราใส่แล้วก็ตัวหนังสือนะครับก็จะได้วิดีโอประมาณนี้นะครับ วันนี้ OTOP DIY นะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ